วัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ถามคุณเกิร์ลนิดนึงวันนี้เป็นยังไงบ้างสำหรับงาน grand opening ที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยค่ะ
ค่ะก็สำหรับงาน Thai-Japan Iconic Music Fest นะคะ ก็ในนามของ GU Creative นะคะขอขอบพระคุณทั้งสาวสาวนะคะ อยู่ในตำนานนะคะคุณ Matsuzaki Shigeru นะคะ ขอขอบพระคุณมากๆคุณ YUYA TEGOSHI นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ต้องบอกว่ามันเป็นความภาคภูมิใจของเกิร์ลมากๆในฐานะตัวแทนของประเทศไทยนะคะ ที่เราสามารถพาตำนานทั้งสองฝั่งมาเจอกัน แล้วก็ขอขอบพระคุณมากๆที่พี่สื่อมวลชนนะคะ ให้เกียรติในวันเสาร์ด้วย แล้วก็ค่อนข้างดึกด้วยที่มาทำข่าวในวันนี้ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลย
ในฐานะที่เป็นไอดอลในตำนานค่ะ รู้สึกไงบ้างคะพี่
ก็ต้องรู้สึกดีใจอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าพอเป็นอะไรที่เกี่ยวกับไทยญี่ปุ่นเนี่ย ก็เราก็
อินเป็นพิเศษ
เราจะอินเป็นพิเศษอยู่แล้ว ใช่เพราะว่าเราเป็นติ่งญี่ปุ่นตั้งแต่เด็ก
เป็นเกียรตินะคะเป็นเกียรติที่ได้มาร่วมงาน
ค่ะ ทั้งสองท่านค่ะค่ะ
แล้วก็อีกเยอะแยะค่ะ
ที่รู้บ้างค่ะที่บอกว่าได้มาร่วม featuring กันเนอะ
今回しげるさんはササさんと一緒に、歌うことができて、その感想を教えていただけますでしょうか。
最高です。
สุดยอดมากๆเลยครับใช้คำว่าไซโคคือสุดยอดมากๆเลย
สุดยอดบอกสุดยอด
ยอดครับ
ค่ะ
ค่ะแล้วส่วนยูยะล่ะคะมาเมืองไทยนี่เป็นครั้งที่เท่าไหร่นะคะ
ゆうやさんは今回は何回目ですかね、タイは
20回ぐらい来てますね。
ประมาณ 20 ครั้งแล้วนะครับ มาเยอะแล้วนะครับ
แต่ครั้งนี้คือพิเศษมากๆเลยใช่ไหมคะ
今回は、初めて、まあ、アーティストさんとして、来ることができたんですね。แต่ว่าครั้งนี้ครับเป็นครั้งแรกนะครับเป็นครั้งแรกที่มาในฐานะศิลปินมาร้องเพลงเนี่ยมาประเทศไทยถือว่าเป็นครั้งแรกที่มาร้องเพลงนะครับครั้งก่อนๆเนี่ยคือมาเที่ยวนะครับประมาณนี้ครับ
การเตรียมตัวที่เมื่อกี้โชว์แบบอลังการยิ่งใหญ่มากเลยเตรียมตัวอยู่นานไหมคะ
まあ、準備、ゆうやさんは準備は、だいぶかかったんでしょうか、まあ、長かったんでしょうか、その準備が。
そうですね、今僕日本で全国ツアーを自分でやってるんですけど、まあ、今回タイに歌わさせてもらえるということで、普段がやってるオールジャンルの僕の音楽を持ってきて、ダンスもあり、バラードもあり、ロックもありっていうセットリストだったんで、まあ、タイの方が初めて見てくださるタイの方がどうやって歌唱したら喜んでもらえるかなっていうのも考えながら作りました。
ซึ่ง ช่วงนี้นะครับที่ญี่ปุ่นเองเนี่ยของคุณยูยะเนี่ยครับเขามีคอนเสิร์ตทัวร์ทั่วประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เรียกว่าก็มีการซักซ้อมอะไรอยู่มาตลอดอยู่แล้วนะครับก็มาสำหรับที่ประเทศไทยเนี่ยก็เลือกคัดสรรเพลงเพื่อให้ถูกใจแฟนๆชาวไทยนะครับเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยนะครับแล้วก็เตรียมตัวมาอย่างเต็มที่เลยก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งเลยครับ
ก็ในปีนี้ 135 ปีความสัมพันธ์ไทยญี่ปุ่นนะคะ วันนี้เป็นสิ่งที่พวกเรา ก็ถือว่าในนามของตัวเองกว่าจะจัดงานนี้ได้นี่ก็ ทุ่มเทมากๆนะคะแล้วก็มันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าเราขาด ทั้งศิลปินไทยศิลปินญี่ปุ่นที่มาร่วมมือกัน แล้วก็ทำให้งานดีๆอย่างนี้เกิดขึ้นแอบน้ำตาไหลด้วยก็รู้สึกดีใจมากแล้วรู้สึกว่าว้าวนี่คือความสัมพันธ์ 135 ปี แต่มันไม่ใช่แค่นี้ เรากับญี่ปุ่น เราจะอยู่ด้วยกันแบบนี้ตลอดไป นะคะค่ะ
ปีหน้าจะมีไหมคะงานดีๆปีหน้า
คือก็บอกว่ามี100 ปีก็6 3 7 2 8ไปเรื่อยๆใช่ไหมคะพี่ก็ต้องมาทุกปี
อยู่ไหม
ยูยามาไหมยูยามา
もし次回ですね、ゆうやさんも千尋さんも、もし次回があれば来ますかね。
もちろん。
もちろん。
Of course.
มาแน่นอนนะครับ
Already promise นะ you already promise.
もう約束してください。待ってます。
もちろん。
ก็